นี่นะครับ แปลงโกโก้ริมถนนนะครับ เราได้เดินน้ำใส่หมดแล้วนะครับ ก็จะงามมากโตไวมากนะครับ ไม้ป่าก็งามตามไปด้วยครับ ชุ่มชื้นครับ ในดงไม้ป่าเราก็จะร่มเย็นครับ เดินดินก็จะนิ่มมากครับ เพราะมีน้ำเลี้ยงตลอด นี่ครับ สุดยอดเลยครับ อันนี้เราปลูกแบบทำดินเป็นเนินๆนะครับ เราจะไม่ทำหลุมนะครับ แต่อีกแปลงหนึ่งเราจะทำดินให้เป็นหลุมนะครับ เราจะเปรียบเทียบกันนะครับ ว่าไหนโตช้าโตเร็วนะครับ อันไหนจะได้ผลดีกว่ากันนะครับ นี่ครับ สุดยอดนะครับ งามมากครับ น่าเอามาปลูกเพิ่มอีกครับ นี่มันน้อยไป นี่ครับ ทางในไร่เราก็ก็จะเขียวขจีครับ แบบธรรมชาติครับ สารเคมีเราจะไม่ยุ่งครับ นี่เราก็ตัดหญ้าเอานะครับ นี่ครับดูครับ เป็นพื้นที่ที่สวยงามมากครับ นี่ครับ ไม้ป่าบางชนิดของเรานะครับ ทางไร่เราก็เริ่มติดผลครับ ติด จะได้เมล็ดไปเพาะไปปลูกเพิ่มครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็น่าจะมีในไร่นี้นะครับ ไร่เดียว ที่เขียวขจีครับ แบบธรรมชาติ โตไวมากๆนะครับ นี่ก็ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณเมตรสี่สิบได้นะครับ เราปลูกได้ประมาณ สี่เดือนกว่าๆครับ อันนี้เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ นี่ครับ ต้นไม้ก็ชุ่มชื่นเขียวด้วยครับ โตไวมากนะครับ ไม้ป่าครับ ในไม้ป่าครับเราก็ปลูกอย่างอื่นเสริมเข้าไปได้ครับ โกโก้ชอบน้ำครับ สังเกตดูแล้วครับ แต่น้ำไม่เยอะนะครับ ห้ามเยอะ มีน้ำมั่ง มีแสงแดดมั่งครับ มีร่มมั่งอย่างนี้ครับ นี่ครับ หน่อยเราก็จะทำเป็น กองปุ๋ยได้ครับงานนี้ ธรรมชาติให้อะไรเรา เรื่อยๆครับ ร่มเย็นมากครับ งามครับงาม นี่ครับ ต้นไม้สองปีครับ ปีนี้ก็น่าจะโตไวโตเยอะขึ้นครับ เพราะได้น้ำทั้งปี นี่ครับ เราก็จบขอจบโกโก้เพียงเท่านี้นะครับ